ความมุ่งมั่นตั้งมั่นนี่แหละ เสริมเสริมใจ รักษาใจที่แท้จริงคืออาศัยพวกนี้ไง มันถึงจะระงับ อกุศลได้ไม่งั้นอกุศลเกิดเร็วมาก ไม่มีใครจะไปเห็นมันทันหรอกเพราะไอ้พวกโมหะโลภะโทสะนี้มันเร็วมากแม้แต่โทสะตัวหยาบๆก็ยังมองยังเห็นไม่ทัน ไอ้ไอ้โมหะที่ความหลงด้วยความไม่รู้นี่ ยากที่จะระงับมันทันอกุศลนะ ถ้ามันมีกำลังงานพอที่กำลังใจมีกำลังงานของ สติ ของความรอบคอบ จะรักษาใจจะหนุนใจจะช่วยใจให้ระงับทุกอาการที่มันกระทบเข้ามา แล้วปัญญาทีนี้เป็นปัญญาญาณ ไม่ใช่ปัญญาคิดเอานะ มันจะเป็นปัญญาญาณทันทีเลย ถ้าอกุศลระงับทุกสิ่งทุกอารมณ์อาการความรู้สึกระงับ มันเป็นปัญญาญาณทันที ญาณอย่างรู้อะไรภาษาปริยัติเยอะแยะแต่หลวงตาพูดไม่เป็นไม่เคยได้เรียน แต่ สังเกตใจตัวเดียว มันมีอาการฟุ้งไหม แล้วมันระงับจริงไหมแล้วคอยสังเกตอยู่ที่ ลมหายใจนี่แหละว่าจะเห็นใจตัวเองไหม เห็นสังเกตตัวเองไหมการกระทำของตัวเองไหมความรู้สึกนึกคิดย้อนหลังเราเคยเป็นยังไงยังไงแล้วขณะปัจจุบันเป็นยังไงแล้วมันวาดแผนผังในอนาคตไหมเราก็จะเห็นในขณะมันเป็นทุกอารมณ์เราเสวยหรือว่าเรา คำว่าเสวยมันก็โอเคมัน ศัพท์ภาษาดูดีนิดหนึ่งแต่คือเราไป อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งไหมในขณะที่ที่มันกระทบแล้ว เราก็จะเห็นทันทีเลย มันมันมุ่งมั่นมุ่งมั่นจริงไหมอ่าหรือมันแฉชายหรือมันตั้งมั่นจริงหรือไม่จริงเราคอยสังเกตอยู่ในกายในใจเรานี่เองอ่า ผู้รู้เนี่ยก็จะเด่นขึ้นเด่นขึ้นทีนี้ผู้รู้มีกำลังสามารถที่จะระงับได้ทุกองค์กรทุกสภาวะที่มันกระทบเข้ามาก็เห็นสักแต่ว่าอันนี้คือรู้ทันจริงลักษณะของการรู้ทันคือดับสนิท ไม่เหลือนะ มันถึงจะระงับได้ทุกกันไม่ใช่ว่าดุมๆดอนๆแล้วมันบางทีก็ระงับบ้างบางทีก็มันเกิดขึ้นมาบ้าง คือ <coughs> ท่านผู้รู้นี่แหละสติสัมปชัญญะใจเรานี่แหละจะเป็นยาคุมกำเนิดของสังขาร <laughs> สังขารไม่เกิดแน่นอนดับแนว <laughs> รู้จักคำว่าดับแนวไหม <laughs> อ่า มันจะ <coughs> มันจะ สิ้นความหงุดหงิดสิ้นความสงสัย สิ้นความกังวลเห็นไหมเราเรายังกังวลอยู่ไหมเรามาปฏิบัติ เรามาบวชบวชเป็นแม่ชีหรือแม่ชีพราหมณ์เรายังมีความ สงสัยอยู่ไหม เรามีความฟุ้งอยู่ไหมยังโน่นนี่นั่นไหม ได้หลายอย่างที่ยังมีไหมมันระงับจริงหรือเปล่านั่นเดี๋ยวเราคอยสังเกตใจตัวเองอย่าไปสังเกตคนอื่นนะคือเอาชนะอารมณ์ตัวเองเอาชนะใจตัวเองนี่แหละอยู่กับตัวเองเนี่ยให้เห็นตัวเองมันชอบยังไง <coughs> มันไม่ชอบยังไง